สวัสดีครับ เจอผมเหมือนเดิมนบ ExtremeIT นะสำหรับวันนี้ผมขอมาเล่าประสบการณ์กับการใช้งานกล้อง Canon EOS R ห้า สักนิดหนึ่งแล้วกันนะครับ ก็ต้องบอกตามตรงว่าสายงานของผมเนี่ยเป็นสายงานที่เรียกว่าต้องใช้กล้องตลอดเวลานะครับผมแล้วก็กล้องตัวแรกของผมเนี่ยเป็นกล้องของทาง Canon เลยก็ว่าได้นะครับเจ็ดปีที่แล้วผมใช้ตัวรุ่นที่มันอยู่ในราคา สองหมื่น กว่าบาท อะไรพันดีอะไรสักอย่างเนี่ยผมจำเป๊ะๆไม่ได้เหมือนกันหรือว่า หกห้าศูนย์ อะไรนี่แหละ สองหมื่น กว่าซื้อมือสองมานะครับแล้วก็ผมก็เปลี่ยนย้ายค่ายไปย้ายค่ายมาย้ายค่ายไปเรียกว่าลองเล่นครบทุกค่ายแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นพวก Nikon Pana Sony นะครับแล้วผมก็มาจบที่ Sony ในตอนหลังนะครับก็ต้องบอกว่าหลายๆคนน่าจะรู้ผมใช้งานตัว Sony เอ เจ็ด เอส Mark ทรี นะครับในการถ่ายทำวิดีโอแล้วก็จะมี เอ เจ็ด อาร์ Mark โฟร์ อีกตัวหนึ่งนะครับที่ผมจะมีก็จะมี สามสี่ ตัวด้วยกันนะครับหลังจากที่ผมอยู่กับพี่หมีมานานนะครับมาลองเล่น Canon EOS R ห้า ความคิดที่ผมเคยแบบจับว่านี่คือกล้องเทพที่สุดมันเปลี่ยนไปครับคือต้องบอกว่ากล้องแต่ละตัวมันมี character ที่แตกต่างกันเนาะแต่ละยี่ห้อแต่ละอะไรต่างๆมันจะแตกต่างกันวันนี้ผมจะมาขอเล่าประสบการณ์จากในมุมมองในการใช้งานกล้อง Canon ที่ผมเจอแล้วกันเราจะไม่พูดว่าตัวไหนมันแจ่มกว่าตัวไหนมันดีกว่าแต่ขอพูดความประทับใจกับ Canon EOS R ห้า ขอพูดกันก่อนเลยเรื่องของสเปคนะครับกล้องตัวนี้เนี่ยที่ผมไปดูมานะครับราคาของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งแสนสามหมื่นสี่พันเก้าร้อย บาทราคาถามว่าโหดไหมเมื่อเทียบกับสเปคผมมองว่าเป็นราคาที่ถือว่าโอเคนะครับตัวเนี้ยถ่าย แปด เค ได้นะครับ สี่สิบห้า ล้านพิกเซล แปด เค สามสิบ เฟรมนะครับหรือถ้าถ่าย สี่ เค เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า เฟรมด้วยกันนะครับแล้วก็ในเรื่องของการเชื่อมต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็มี Bluetooth ห้าจุดศูนย์ นะครับถ่ายรูปได้รองรับ C-Log นะครับ High Dynamic Range ก็สามารถถ่ายได้เช่นกันนะครับหรือว่าจะเป็นในเรื่องของระบบกันสั่นนะครับเขาบอกว่าจะมีทั้งหมด ห้า แกนรองรับ Dual ไอ เอส นะครับผมก็อันเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เป็นความประทับใจมากๆสำหรับในการใช้งานกล้องตัวนี้ของผมและก็ในเรื่องอื่นๆนะครับน้ำหนักถือว่าเป็นกล้องที่สเปคโหดแต่น้ำหนักเบามาก เจ็ดร้อย กว่ากรัมเท่านั้นนะครับอันนี้ถือว่าดีทำให้เวลาใช้งานถ่ายนอกสถานที่เนี่ยค่อนข้าง happy นะครับแต่ถามว่ามันมีจุดด้อยอะไรบ้างไหมมีเหมือนกันซึ่งวันนี้ผมจะมาบอกเล่ากันครับเรื่องประทับใจเรื่องที่หนึ่งนะครับเรื่องของ skin tone ครับอันนี้ผมพูดตรงๆเลยว่า skin tone ของตัวกล้องเนี่ยถ้าสมมติใครเคยเสพโซเชียลมานะครับทุกคนน่าจะเคยเห็นกันแล้วใช่ไหมว่ายี่ห้อหนึ่งก็จะได้ฉายาหนึ่งยี่ห้อหนึ่งก็จะได้ฉายาหนึ่งยี่ห้อ Canon เนี่ยจะได้ฉายาสาวๆรายล้อมนะครับผมถ้าเป็นกล้อง Nikon นะฮะก็จะได้แบบเหมือนผู้ชายรายล้อมนะครับหรือว่าถ้าเป็นยี่ห้ออื่นเช่น Sony ผมไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรมันก็จะเป็นแบบเหมือนมีมอะที่เล่นกันในโลกออนไลน์นะครับกล้อง Canon เนี่ยทำไมสาวๆถึงรายล้อมอันนี้ผมต้องบอกเลยว่าหลังจากที่ผมได้ใช้งานมานะครับแอบไปงาน Commart มาพกกล้องตัวนี้ไปถ่ายนะครับก็เก็บพวกรูป เอ็ม ซี Pretty มาหลายอย่าง skin tone นะครับในการถ่ายผู้หญิงเนี่ยสวยมากผมต้องพูดตรงๆว่าสวยมากคือที่ผมไปมาเนี่ยผมไม่ได้มีในเรื่องของตัวแฟลชเลยนะครับไม่ได้มีเรื่องของการจัดแสงผมพกกล้องตัวนี้ตัวเดียวเลยนะครับก็ใช้เลนส์ ยี่สิบสี่ ร้อยห้า เอฟ สี่ นะครับและก็ใช้กล้อง Canon EOS R ห้า ธรรมดาเลยตัวนี้เลย ตั้งกล้องปั๊บถ่ายแชะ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 ก็คือจบที่หลังกล้องภาพที่ผมขึ้นให้เนี่ยคือไม่ได้แต่งเลยนะครับเป็นภาพที่เรียกได้ว่า skin tone สวยให้ความขาวมากๆนะแล้วก็เรื่องของผิวอะไรต่างๆเนี่ยดูเรียบดูเนียนนะครับถามว่ามันสามารถทำให้มันดึงแบบเหมือนสมจริงได้ไหมทำได้ครับแต่ถ้าสมมติเราปล่อย auto เนี่ยมันจะมีในเรื่องของตัว CanonColourScience นะครับที่มันสามารถปรับในเรื่องของสีผิวเรื่องของ skin tone ทำให้มันดูสวยงามได้มากๆนะภาพมันจะดูสดใสมากยิ่งขึ้นครับและก็จะได้เรื่องของความละมุนอะไรต่างๆ เยอะมากนะครับซึ่งถ้าสมมุติเราถ่ายออกมาแล้วเนี่ยเรายังไม่พอใจนะครับอย่างกล้องพวกนี้เนี่ยมันจะมีเรื่องของไฟล์ RAW ใช่ไหมเราสามารถมาดึงภาพอะไรต่างๆ ได้ค่อนข้างเยอะมากๆ บอกได้เลยว่าคุณสามารถเอาไปถ่ายกดก่อน แล้วค่อยมาแต่งภาพทีหลังเนี่ยกล้องตัวนี้ถือว่ามั่นใจหายห่วงมาก เรื่องที่ สอง เรื่องของการตั้งค่ากล้องนะครับอันนี้ต้องบอกก่อนว่ากล้องพวกนี้ถือว่าเป็นกล้องระดับแทบจะเป็นกล้องโปรได้แล้วนะครับคนทั่วไปใช้งานเนี่ยถ้าไม่มีความรู้เรื่องกล้องเนี่ยต้องบอกว่าไม่สามารถใช้งานได้นะครับเพราะว่าการปรับตั้งค่าอะไรต่างๆเนี่ยมันจะค่อนข้างเยอะกล้องพวกนี้จะเป็นเน้นสาย manual นะครับแต่ถ้าถามว่าตัวนี้ทั่วไปสามารถใช้งานได้ไหมมันก็ยังคงมีโหมดที่เรียกว่าถ่ายแบบง่ายๆอยู่นะครับอย่างส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเป็นคนที่ใช้งานกล้องออกนอกสถานที่จะไม่ได้ปรับอะไรเยอะนะครับจะมีตั้งค่า F ค่า ไอ เอส โอ Speed Shutter นะครับจะมี สาม ค่าหลักๆ เท่านั้นที่เวลาผมไปถ่ายรูปที่จะตั้งค่านะครับต้องบอกว่าผมตั้งแค่ สาม อย่างนะครับใช้คู่กับเลนส์ตัวนี้นะครับไปคอมมาร์ทหรือว่าไปพวกคาเฟ่อะไรต่างๆเนี่ยถ่ายออกมาเนี่ยคือมันเหมือนกล้องมันมีระบบ เอ ไอ หรือว่าระบบอะไรต่างๆ สักอย่างหนึ่งเนี่ยแหละครับที่มันสามารถทำให้ภาพเนี่ยมันเหมือนผมไม่รู้นะผมอธิบายไม่ถูกเหมือนกันคือผมก็ใช้งานกล้องมาหลากหลายนะแต่ว่ามันทำให้ดูองค์ประกอบภาพเนี่ยโดยรวมดูดีมากยิ่งขึ้น เรื่องของสีอะไรต่างๆ ดูดีมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นตอนนี้ที่เพื่อนๆดูอ่ะผมใช้กล้อง Canon EOS R หก ในการถ่ายนะครับเราจะเห็นเลยว่าเฉดสีต่างๆเนี่ยมันจะไล่ได้ดีมากนะครับอย่างเช่นสีแดงเนี่ยก็จะเป็นสีแดงเลย สีดำก็จะเป็นสีดำนะครับอย่างด้านข้างตรงนี้ผมก็จะมีพวกไฟ อาร์ จี บี ที่ผมจะลองตัดให้มันแบบคนละโทนกันหมดเลยนะครับมันก็สามารถไล่เฉดสีอะไรต่างๆเนี่ยออกมาได้ดีมากๆนะครับซึ่งตัวเนี้ย ต้องบอกว่าภาพที่ได้คือเทพจริงครับ อีกเรื่องหนึ่งเลยนะครับก็คือเรื่องของโฟกัสนะครับผมอันนี้ผมก็ต้องพูดตรงๆนะครับว่ามันเป็นหนึ่งสิ่งเลยที่ทำไมผมถึงเลือกใช้งานกล้องโซนี่นะครับเพราะผมเคยจับมาเรียกว่าหลายยี่ห้อนะครับปกติเนี่ยผมชอบทำงานคนเดียวนะครับผมก็กล้องโซนี่เนี่ยมันจะเทพเรื่องระบบ auto focus ผมต้องใช้คำพูดว่าเทพเรื่องของระบบ auto focus อย่างเช่นเวลาผมไลฟ์สดคนเดียวเงี้ยผมก็จะมีกล้อง สองสาม ตัว แล้วก็นั่งสวิตช์เองอยู่คนเดียวนะครับในส่วนของตรงนี้นี่แหละครับที่กล้องโซนี่มันสามารถตอบโจทย์ให้ผมได้คือเรื่องของระบบโฟกัส กล้อง Canon ผมเคยใช้งานมารุ่นก่อนหน้าแบบว่าที่ผมเคยบอกว่าใช้ไปแบบ ห้า ปี เจ็ด ปีที่แล้วนะครับ แต่พอมาได้ลองจับกล้อง Canon EOS R ห้า ครั้งแรกบอกตรงๆว่ามันก็ไม่ได้โฟกัสดีนะครับ แต่ จริงๆแล้วมันผิดพลาดที่ผมเองครับเพราะว่าเขาจะมีในเรื่องของการปรับตั้งค่าโฟกัสครับถ้าเราเปิดกล้องเข้าไปดูในเมนูด้านในนะครับมันก็จะมีเมนูหลายอย่างอยู่ครับซึ่งหนึ่งในนั้นจะเป็นในเรื่องของเมนูโฟกัสครับซึ่งตรงนี้ครับถ้าสมมติเราปรับในเรื่องของโหมดโฟกัสนะครับมันก็จะมีปรับแบบการติดตามจุดเล็กจุดเดี่ยวหรือโดยรอบแต่มีอีกหนึ่งสิ่งครับที่ว่ามันเจ๋งมากเลยก็คืออะไรแล้วว่ากล้อง Canon รอบนี้นะครับเขาสามารถล็อกโฟกัสใบหน้าแต่ว่าไม่ใช่ใบหน้าอย่างเดียวนะมันล็อกดวงตาเลยนะครับอย่างตอนนี้ EOS อาร์ หก ที่ผมกำลังถ่ายรีวิวอยู่เนี้ยมันก็ล็อกที่ลูกตาผมอยู่ตอนนี้มันจะล็อกที่ลูกตาฝั่งนี้นะครับผมเดี๋ยวผมจะลองยกย้ายเราจะเห็นว่าตอนนี้คำว่า EOS R ห้า ยังชัดอยู่ผมลองถอยออกไปนะครับเห็นว่ากล่องจะเบลอแล้วเพราะว่าตอนนี้มันยังชัดที่หน้าผมอยู่นะครับแล้วผมก็ลองเข้ามานี่แค่ EOS อาร์ หก ที่ผมถ่ายอยู่นะครับซึ่ง r5 เนี่ยรอบนี้ถ่ายได้ง่ายมากเข้ามากแม่นมากเรียกว่าไม่มีหลุดโฟกัสเลยดีกว่าที่ผมไปถ่ายรูปพริตตี้อะไรต่างๆมานะครับคือแบบแจ่มมากระบบโฟกัสลืมภาพเดิมๆของ Canon ไปเลยเรียกว่าเทพโคตรๆเทพขนาดที่แบบว่าตอนนี้ <laughs> สุดจริงใช้คำพูดว่าต้องมีของต้องมีแล้วนะครับผมตอนนี้ตกใจเหมือนกันว่ามันแม่นมากกว่าแต่ก่อนนะครับต่อมาครับผมขอพูดถึงเรื่องการถ่ายวิดีโอหน่อยนะครับผมการถ่ายวิดีโอเนี่ยขอแบ่งเป็นสองส่วนละกันนะครับส่วนที่จะเป็นถ่ายงานนอกสถานที่กับในสตูดิโอนะครับนอกสถานที่กล้องตัวนี้จะมีข้อจำกัดบ้างเล็กๆน้อยๆแต่ก็มีจุดเด่นหลายอย่างอยู่นะครับอย่างแรกเลยก็คือในเรื่องของกันสั่นครับอันนี้ต้องบอกตามตรงนะครับการที่ผมจะไปถ่ายงานนอกสถานที่ทุกครั้งเนี่ยผมจะมีอุปกรณ์ตัวหนึ่งครับที่เรียกว่า gimbal นะครับเนี่ยก็จะเป็นตัวไม้ตัวนี้อยู่ทางด้านหลังนะครับ gimbal เนี่ยมันจะเป็นไม้ที่เรียกว่าเอาไว้ทำให้ภาพมัน smooth ให้มันดูลื่นไหลเพื่อไม่ให้มันสั่นนะแต่ถามว่าการใช้งาน gimbal เนี่ยมันจะมีข้อจำกัดหลากหลายอย่างมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการที่เราจะเล่นมุมแปลกๆการที่เราแบบต้องการตวัดกล้องไปไปมาๆให้มันไวมากกว่าเนี่ยการใช้งาน gimbal เนี่ยมันไม่สามารถทำได้นะครับมันติดเรื่องของน้ำหนักด้วยเรื่องของความ smooth ในการลากไปไปมาๆนะครับแต่กล้องตัว Canon EOS R ห้า ตัวนี้ประทับใจอยู่หลายอย่างมากนะครับก็คือเรื่องของการสั่นการสั่นของกล้องตัวนี้เขาบอกว่าเขามีมาให้สูงถึงห้าแกนนะครับห้าแกนสี่แกนอะไรเงี้ยผมไม่สนใจหรอกแต่เขาบอกว่ามีห้าแกนแต่สิ่งหนึ่งที่ผมใช้งานจริงๆแล้วนะครับและรู้สึกประทับใจเลยครับเดี๋ยวผมจะขึ้นวิดีโอที่ผมไปถ่ายในงาน Commart มาให้นะครับนี่ก็คือคลิปวิดีโอที่ผมไปถ่ายมานะครับก็จะเป็นพริตตี้นะครับผม เอ็ม ซี อะไรต่างๆเนี่ยบอกก่อนเลยไม่มีการใช้ gimbal นะครับแล้วก็ผมถ่ายเองซึ่งหลังๆผมไม่ค่อยได้ถ่ายแล้วหลังๆเป็นทีมงานถ่ายแต่ว่านี้ผมลองถ่ายเองกับมือนะครับภาพความ smooth ผมลองซูมอะไรต่างๆแอบตกใจอย่างหนึ่งตรงช็อตที่แบบผมลองบิดเลนส์ไปที่ระยะซูมที่หนึ่งร้อยห้าครับเชื่อไหมว่าสามารถใช้มือถ่ายได้โดยที่ภาพมันไม่สั่นจน over เกินไปอ่ะคือแบบมันนิ่งมากนะครับมันนิ่งมากแล้วก็สามารถเก็บได้ทุกช็อตแล้วก็อีกเรื่องนึงคือในเรื่องของโฟกัสครับโฟกัสตัวนี้มันค่อนข้าง smooth มากๆนะครับคือถ่ายออกมาแล้วแบบรู้สึกดีมากๆเลยนะครับโดยกล้องตัวนี้มันจะมีข้อจำกัดอยู่หนึ่งเรื่องครับก็คือเรื่องของความร้อนถ้าสมมติคุณเอาไปถ่ายงานนอกสถานที่แบบยาวๆลากไป สิบถึงยี่สิบ นาทีเนี่ยมันจะมีโลโก้ที่เรียกว่าเป็นประหลอดขึ้นมาแล้วนะครับเขาก็จะแจ้งว่ากล้องตัวนี้มีความร้อนสูงแล้วนะวิธีแก้มีอยู่สองอย่างก็คือหยุดพักในการถ่ายครับกับอย่างที่สองก็คือใช้พัดลมเป่านะครับซึ่งในส่วนตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นก็ต่อเมื่อคุณตั้งค่าความละเอียดสูงในการถ่ายวิดีโอเช่น สี่เค เช่น แปดเค นะครับแล้วก็ตั้งกล้องแบบว่าลากยาวเอาไว้เลยอันเนี้ยมันจะพบเจอปัญหาแต่ถ้าสมมติคุณถ่ายเป็นช็อตๆแบบช็อตละสองนาทีช็อตละหนึ่งนาทีช็อตละสี่นาทีเนี้ยจะไม่เจอปัญหาเรื่องของความร้อนเพราะว่ามันจะมีการหยุดพักช่วงอยู่แล้วทำให้มันระบายความร้อนได้ทันนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นข้อจำกัดเล็กๆแล้วกันเป็นเรื่องของระบบ safety ของตัวกล้องแต่ตัวนี้คุณสามารถไปตั้งให้มันแบบ shutdown ช้าที่สุดได้ให้มันแบบปิดระบบ protect เออให้มันอยู่ limit สูงสุดได้ยังคงสามารถตั้งค่าได้อยู่ครับต่อมาในเรื่องของการถ่ายในสตูดิโอนะครับก็ต้องบอกตามตรงว่ามันมีปัญหาอะไรไหมนะครับเท่าที่ผมลองใช้งานมาเนี่ยก็ถ้าถ่ายในสตูดิโอที่เป็นห้องแอร์เย็นๆนะครับก็สามารถถ่ายได้อาจจะมีพัดลมตัวเล็กๆเป่าช่วยไว้สักนิดนึงก็ได้มันก็สามารถถ่ายจนแบบแบตเตอรี่หมดได้นะครับเนื่องจากว่าแบตเตอรี่ของเขาเนี่ยมันไม่ได้หนักอะไรขนาดนั้นมันอยู่ได้ประมาณไม่เกินหนึ่งชั่วโมงก็ต้องปิดพักกล้องอยู่ดีนะครับอันนี้ก็ตัดไปแล้วกันสำหรับในเรื่องของการถ่ายในสตูดิโอก็จะมีแค่นอกสตูดิโอที่อาจจะต้องระมัดระวังสักหนึ่งเรื่องนะครับก็ถามว่าตอนนี้ผมเริ่มอยากได้ไหมอยากได้แล้วนะครับไม่แน่เร็วๆนี้อาจจะมีติดสตูดิโอไว้สักหนึ่งตัวเอาไว้ถ่ายสาวๆเอาไว้ถ่ายอะไรต่างๆที่แบบต้องการ skin tone ที่มันดูสวยงามนะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ผมมองว่ารีวิวเนี้ยน่าจะเป็นแบบมินิรีวิวคร่าวๆดีกว่าไม่ได้แบบมาถึงขั้นเจาะว่ากล้องตัวนี้ตั้งค่าอะไรต่างๆอะไรได้ใครที่แบบอยากรู้ลึกลองไปหาข้อมูลเพิ่มเติมนะครับอันนี้ถือว่าเป็นมุมมองจากที่ผมได้ลองเล่นกล้อง Canon มานะครับถือว่าเป็นกล้องตัวจบสำหรับใครหลายๆคนถ่ายวิดีโอก็ได้ไฟล์ดีไฟล์แจ่มนะครับถ่ายรูปก็ได้พกตัวเดียวคือจบไม่จำเป็นต้องไปลงทุนกับเลนส์โอเวอร์ขนาดนั้นที่แบบโอ้ต้องเป็นเลนส์นู้นนี้นั้นเพื่อให้ได้แบบมุมมองขนาดนี้ เอฟ สี่ ตัวนี้ ยี่สิบสี่ หนึ่งร้อยห้า ผมก็มองว่าเหลือแล้วนะครับเหลือแล้วจริงๆหรือการไปถ่ายวิดีโอนอกสถานที่ใครที่แบบว่าไม่ชอบพกอะไรให้มันพลุงพลังยุ่งยากหรือว่าต้องแบก gimbal อะไรหนักๆกันสั่นห้าแกนตัวนี้ผมถือว่าตัวจบจริงครับก็ตามกับ insert ที่วิดีโอผมใส่เข้าไปในคลิปนี้แล้วกันเนาะก็เดี๋ยวส่งท้ายผมรวบรวมวิดีโอที่ผมไปถ่ายมาส่งท้ายแล้วก็รูปภาพให้ดูแล้วกันสำหรับวันนี้ทางผมนพ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อนนะครับใครที่แบบว่าอยากจะได้กล้อง Canon ลองมาหาดูแล้วกันแจ่มจริงรอบนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับ